เราจะมาทำผัดมาม่ากินกันนะครับ เฮ้ยโหดแดง
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ เด็กน้อยเด็กดง โปรดใช้วิจารณญาณในการแหกตาแหกตูดดู
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องNatngAyTv สามครับวันนี้เราจะมาทำผัดมาม่ากินกันนะครับ เราจะมาทำผัดผัดมาผัดมาม่ากินกันนี่ โอเค รถรถมา อาจจะมีเสียงรอบนอกเข้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องนะ นี่เราอยู่ในตรงใต้ต้นไม้ โอเคเราจะทำกัน ขั้นแรกก็ต้มมาม่าก่อน เทน้ำลงไป ลงไงดีวะ เอาลงเลยนะ โลเลอมดไอ้เหี้ย ไม่ลืมให้ดูวัตถุดิบอ่ะเดินเดินมาดูวัตถุดิบก่อน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับวัตถุดิบ
ลืมลืมไม่ดูวัตถุดิบครับวัตถุดิบก็จะมีนี่ครับอ่ะเดี๋ยวกูถ่าย
นี่ครับ วัตถุดิบ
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 วัตถุดิบก็จะมีหมูนะครับหมูสับนะครับแล้วก็น้ำมันนิดนิดเดียวนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่าไว้ต้มไว้ล้างมืออะไรอย่างงี้
เออว่ะ
ก็มีมาม่าผมมีแค่นี้แหละผมไม่ได้ใส่ เป็นผัดมาม่ามาม่าแบบไม่ต้องเยอะมาก โอเคสนิมเกาะเตอะเลยเฮียดู
เออ
สนิมเต็มเลยเฮีย
ไม่ได้ใช้มานาน
เฮ้ยโอแดง โอแดงสัส งั้นอ่ะ
อดแดกไปหนึ่งอันครับ
แดงสัส
แต่
แดง
แต่ยังแดกได้อยู่ครับ
แต่มันยังกินได้อยู่นะมันยังกินได้อยู่นี่นี่มันยังกินได้อยู่ ล้างละ
นี่
มันกินได้อยู่มันยังกินได้อยู่ อดแดกไอ้เหี้ย เทผมแกะตรงที่มันดำๆออกไปละ โอเค แล้วก็เทลงไปน้ำมันน้อยไปว่ะ น้ำน้อยไปป่ะวะ รอรอต้มครับรอต้มเสร็จก่อน มาเริ่มสุกแล้วมาม่าเริ่มสุกแล้ว
ด้วยหน้าก็ดำมาก ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวใกล้ๆเลย ดูครับ ดูดิ ไม่ไหม้ด้วยเหี้ย เผ็ดไอ้เหี้ย ร้อนร้อนร้อน
โอเคอร่อยไหม
อร่อย ไม่มีกลิ่นไหม้ว่ะ ไม่มีกลิ่นไหม้อ่ะ
อ่ะพอพอพอ
มา ถ่ายถ่ายต่อถ่ายต่อก่อน
ทำไมต้องถ่ายต่ออีกอ่ะ
อืม
ปวดขาปวดแขนไปหมดแล้วนะ
นี่น่ะ ชิมดิชิมดิสัตว์ ชิมดิ ชิมลองชิมดูดิอร่อยปะ
อืม
อร่อยไหม เหม็นไหมใช่ไหม เหม็นไหมนิดนึงว่ะไอ้อ่ะมันยังไม่อย่ามือบังกล้องอ่ะ ผมไม่ได้จ่ายนะจ่ายก็ดีนะเนี่ย
ขอได้ขอได้
เอาไป มันก็ ครับ แม่งมีทั้งแบบขี้ดินอ่ะแม่งตกไปรอบนึงแล้วก็ แล้วก็มีเอ่อมีทั้งขี้ดินด้วยมีทั้งไหม้ด้วยมึงดูดิมึงดูมึงดูดีๆ
เออทั้งที่ดินทั้งไม่
แม่งไหม้ด้วยดูดิ รอบนี้ก็ยังถือว่าเป็นเชฟยังไม่ผ่านครับก็ถือว่ายังทำไม่สำเร็จนะรอบนี้
ดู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 
แม่งไหม้ เออ ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลยอ่ะ ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ โกบอย